สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Professional Project Feasibility Analysis ตัดสินใจทำโปรเจกต์ได้ไม่พลาดด้วยการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการครับ ผมดร.วสุกิรติวุฒิเศรษฐ์จะดูแลทุกท่านในคอร์สนี้ครับ สำหรับใน episode ที่ 2 นี้เป็นส่วนหนึ่งของ Professional Project Feasibility Analysis ครับ โดยที่เราจะมามุ่งเน้นในเรื่องของการดำเนินงาน และในเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับ Feasibility Study ครับ ดังนั้นครับในชื่อหัวข้อคือการคำนวณต้นทุนและผลตอบแทนทางการเงินของโครงการครับ หรือ Cost Management and Financial Analysis ครับ ดังนั้นครับตลอดการเรียนรู้ใน episode นี้เราจะพูดคุยถึงเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ที่เป็นตัวเงิน และนำไปสู่การแปลความหมายทางการเงินครับ ผมมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อจบ episode นี้ ทุกท่านสามารถที่จะประยุกต์ใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ทางการเงิน ในการตัดสินใจในการทำโครงการหรือโปรเจกต์ได้อย่างเหมาะสมครับ ผมดร.วสุกิรติวุฒิเศรษฐ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท RSU Hospital ครับ ผมมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีในการวิเคราะห์ทางด้านการเงินสำหรับธุรกิจต่างๆ และผ่านการวิเคราะห์ Feasibility ต่างๆ มาแล้วมากกว่า 300 โครงการครับ เรียนคอร์สนี้แล้วสิ่งสำคัญผู้เรียนจะได้วิเคราะห์ทางด้านเทคนิค และการดำเนินงานครับ หรือมุมมองทางด้าน Operation ของโครงการหรือโปรเจกต์ของเราครับ เราจะพูดคุยถึงเรื่องของการประมาณการทรัพยากรที่มีความจำเป็นในการดำเนินธุรกิจ อาทิเช่น สถานที่อุปกรณ์ เทคโนโลยี บุคลากร และขั้นตอนการดำเนินงานกันครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า Operation Feasibility นั้นเป็นไปได้จริง หลังจากนั้นครับเราจะพาทุกท่านไปพบกับเนื้อหาทางด้านการวิเคราะห์ทางการเงินครับ การวิเคราะห์การเงิน การใช้เครื่องมือทางการเงิน เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดต่างๆครับ ตัวอย่างเช่น IRR NPV Payback Period และ ROI เป็นต้นครับ โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย Step by Step มีเทมเพลตในการคำนวณที่ผู้เรียนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยตัวเอง คอร์สนี้เหมาะกับกลุ่มหลักๆ 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่ม Leader ในองค์กรครับที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้างาน อาจจะเป็น Project Manager หรืออาจจะเป็น Business Development ครับที่ต้องการตัดสินใจว่าโครงการนี้น่าทำหรือไม่น่าทำและยังรวมไปถึงระดับที่เป็นผู้ที่ทำการวิเคราะห์ต่างๆ ทั้งหมดในองค์กรครับ อีกส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้เรียนที่เราคาดหวังคือกลุ่มเจ้าของธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น มีแนวคิดในการทำธุรกิจแล้ว และอยากพิจารณาว่าแนวคิดทางการดำเนินธุรกิจของตัวเองนั้นเหมาะสมหรือไม่ เป็นไปได้ในทางปฏิบัติหรือไม่ครับ นี่คือกลุ่มผู้เรียนของเราในคอร์สนี้ครับ คอร์สนี้ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานใดๆมาก่อนนะครับ แต่หากทุกท่านเคยเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ feasibility มาบางส่วน ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยครับ เราต้องการความสนใจและความตั้งใจที่ทุกท่านอยากจะนำไปใช้มันในทางปฏิบัติครับ ไม่ว่าท่านจะเรียนมาจากสาขาไหน มีประสบการณ์อย่างไร ก็สามารถเรียนรู้ในคอร์สนี้ไปพร้อมๆกันได้ครับสำหรับเนื้อหาใน episode นี้จะพูดถึงเรื่องของทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับธุรกิจใหม่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานครับ เราจะพาท่านไปพบกับ framework ที่จะเกี่ยวข้องกับการประมาณการทรัพยากรที่จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานครับ เราจะพูดคุยถึงเรื่องของการคำนวณต้นทุนในการดำเนินงาน ต้นทุนแฝงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นและหลายๆ คนอาจจะมองข้ามไปครับ หลังจากนั้นจะพาทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาทางด้านการเงินสำหรับแนวคิดทางด้านการเงินที่เกี่ยวข้อง งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสดในการดำเนินงานครับ หรือที่เรียกว่า free cash flow นั่นเอง หลังจากนั้นครับเราจะพูดถึงแนวคิดของตัวชี้วัดทางการเงิน NPV IRR ครับ Payback Period ROI ครับคำศัพท์เหล่านี้เหมือนจะเป็นคำที่ยากครับ แต่ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าเมื่อจบ episode นี้ทุกท่านจะเข้าใจคำศัพท์เหล่านี้อย่างละเอียดครับ วิเคราะห์เป็นเข้าใจมันและสามารถนำไปสื่อสารได้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการแปลผลและการใช้ตัวเลขในการตัดสินใจครับ และก่อนจบครับ เราจะพูดถึงเครื่องมือตัวหนึ่งครับ เราเรียกว่า Financial Feasibility Canvas ครับ 6 ขั้นตอนสำหรับการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินสำหรับธุรกิจใหม่ครับ และก็จะพบกับในส่วนของสรุปของ episode นี้และ Class Project นั่นเองครับ ใน chapter ที่ 1 นะครับ เราจะพูดถึงการรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็นนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินธุรกิจใหม่นะครับ จะทำให้เราสามารถประมาณการทางการเงินในขั้นตอนแรกได้อย่างเหมาะสมครับ